เอาละครับผมสวัสดีต้อนรับเข้าสู่เกม Into the Dead Our Darkest Day อันนี้จะเป็นตัว Pre Alpha Demo นั่นเองครับผมแต่ว่าตัวเต็มนั้นน่ะมันมีแล้วนะ คุณสามารถไปหาซื้อกันได้เลยนะครับผมในราคา 400 กว่าบาทนะครับผม หรือถ้าใครยังไม่อยากซื้อตอนนี้ก็สามารถรอลดราคาได้นะ แต่วันนี้เราก็จะมา preview เกมให้ดูกันก่อนเลยดีกว่าตัว demo นะฮะว่าตัวเกมเป็นไงนะจะได้ตัดสินใจกันได้นะว่าจะซื้อหรือเปล่านะเห็นไหมมี wishlist ด้วยตรงนี้ อันนี้ก็จะเล่าถึงในเมืองที่โดนซอมบี้บุกถล่มตรงนี้ขอ skip cutscene เลยนี่คือเนื้อย่อสั้นๆทุยไม่ใช่เนื้อเรื่องสั้นๆละ ต่อมาฮะเราจำเป็นที่จะต้อง เลือกผู้รอดชีวิตนั่นเองนะฮะตรงนี้ก็จะมีแค่เท่าไหร่หนึ่ง มีใครบ้างเนี่ยเทรซี่เวน กลุ่มที่2ดาเรลลิโอแล้วก็เซบาสเตียนไดแอน เฮกสเตอร์เครา แล้วก็อะไรอะ เดฟนี่ เพนนี จะประมาณนี้เราสามารถเลือกผู้รอดชีวิตได้นะครับผมว่าคุณอยากเล่นคู่ไหนนั่นเองนะฮะตรงนี้นะแต่ว่า โดยแต่ละคู่ตรงนี้มันจะมีเขาเรียกว่าไงแต่ละตัวละครแล้วกันมันจะมีเนี่ย ความสามารถแตกต่างกันออกไป ตรงนี้ใครเคยเล่นเกมที่มีชื่อว่า This War is Mine นะมันจะ feel คล้ายๆกันเลยคือแบบคุณ วิธีหมายถึงว่า gameplay นะจะคล้ายกันคือมันจะเป็นมุมมองด้านข้างนะแต่ก่อนอื่นเรามาเลือกตัวละครก่อนดีกว่านะขอดูก่อนนะว่าแต่ละตัวมีอะไรบ้าง เอโต ไม่ดื่มแอล ฟึบ ดาเรลริโอ Iron Stomach กินแดกได้ทุกอย่างเอาว่ะวิสเตอร์ melee weapon อาชิวทุกครับไอ้อันนี้น่าสนใจนะครับ melee ได้เนี่ย bad cook เอ้าโถ่เอ้ยทำอาหารห่วยแตก ดีโอถึก โดน damage น้อยใน combat อ้าวอันนี้มันสายบูนี่ว่า เพิ่ม damage เมื่อใช้ melee weapon เอาดิครับ ผมมันสายบูอยู่แล้วก็ต้องเอาบูไว้ก่อนเลย Daytime Wednesday August Shelter ก็คือ ประมาณว่า โดยเกมเนี้ยมันจะแบ่งออกเป็น2 phase นั่นเองนะคือ phase ที่1และ phase ที่2ก็คือมันเป็นกลางคืนและกลางวัน คุณสามารถเลือกได้ว่ากลางคืนและกลางวันนั้นน่ะคุณจะทำอะไรนั่นเองนะฮะตรงนี้นะคุณสามารถเปลี่ยนตัวละครได้1 2นี่เลยตามนี้เลยคุณจะไปไหนทำอะไรได้หมด อันนี้นอน ยังไม่จำเป็นนะอันนี้เพิ่งกลางวันเรายังไม่อยากนอนเห็นไหม มุมมองด้านข้างเนี้ยเหมือนแบบ feel This War is Mine เลยตรงเนี้ย ผมว่าเป็นเกมที่น่าสนใจเกมหนึ่งเพราะว่า อุ๊ยชิบหาย มีซอมบี้ด้านข้างคือแบบคุณจำเป็นที่จะต้องวางแผนให้ตัวละครคุณน่ะ ทำไงก็ได้ให้มันอยู่รอด มาครับเรามานี่กันดีกว่า38 Irwin Dice โลซอมบี้อ่ะไปเลย เอานี้ไปด้วยแล้วกันเผื่อไว้ก่อน ลุยเลยลีโอ Confirm Action ในตอนกลางวันนะนี่เรามาลุยกลางวันกันก่อน ตอนนี้คือตัวละครเรา full armor เต็มที่ 38 Irwin Dice ไปครับเราไปลุยกันดีกว่านะ อ๋อคลิกขวาเป็นส่องไฟฉาย คลิกซ้ายเป็นต่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะ E interact E เก็บของ กด Q เพื่อ transform all โอเค เราได้มาเทปกับ electrical เกม ปึ๊บ นะมีพีคนะมีพีคก่อนด้วยโอเคเข้าบ้าน เรายังไม่มีเจออะไรกด L เพื่อสนีคเบาๆเบาๆ อ๋อไม่ต้องกดค้างโอเคโอเค เงียบไว้ทุกท่านนะเงียบเงียบเงียบจุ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  สองไม่มีอะไรไป เสียวเสียวจุจุ เฮ้ยแต่ว่าตรงเนี้ย ยังไงยังไงยังไง อุ้ยเป็นของเก็บอาหารโอเค ย่อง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  ไม่มีอะไรไป เฮ้ย แต่เรายังไม่มีของไม่มีอะไรเลยเฮ้ยเดี๋ยวอ๋อนี่กดของดูอันนี้โอเคก่อนอื่นเราขอไปด้านบนก่อนนะทุกท่านนะ มาไปดูด้านบนก่อน ซูมซูมซูมโอเคเจอสถานที่ใหม่แล้ว มีของไหมครับขอของหน่อย กรรไกรว่า damage 1ตอนนี้ อ๋อนี่เราใช้กรรไกรเป็นอาวุธเรียบร้อยโอเค มากด S เพื่อ climb down ปุ๊บย่อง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  ค่อยๆนะค่อยๆนะ จุจุจุเงียบเงียบเงียบ ยังไงยังไง เอาไปแดก Weapon Destroy ถูกทำลายเรียบร้อย นี่ไงเอา lockpick มาสวยงามครับทุกท่าน ได้ขวาน damage ดีด้วย เดี๋ยวนะ อ๋อไปอีกได้ อ๋อถ้าไปอีกมันเกิด backfield shelter แล้ว โอเคอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มันสามารถไปตรงนู้นได้ไหมอ่ะไม่ได้นะ ไม่ได้ เหมือนว่าตอนนี้เรา ไม่มีอะไรให้ต้องสำรวจแล้ว จบเฟส ไปกลับ ตอนกลางคืน โอเคครับผมและนี่ก็คือ gameplay ของตัว เกมนี้นั่นเองนะฮะเรียกว่าลืมชื่อเกมแล้วเกมแม่งชื่อยาวจัด เดี๋ยวนะ ชื่อเกมเหรอ Into the Dead อ่ะขอย่อเป็น Into the Dead แล้วกันนะตรงนี้นะ นี่คือของที่ผมได้มาจากวันนี้นั่นเองนะ ปึ๊บ barricade ได้ไหม SQ เราสามารถ เพิ่ม barricade ได้มาเรียบร้อย จากนั้นเราก็เปลี่ยนตัวละคร ในบ้านหลังนี้คือรู้สึกว่าเราอ่ะจะสามารถอันนี้ได้นะ เขาเรียกว่าไงเราสามารถจะเปลี่ยนบ้านก็ได้สมมติว่าถ้าบ้านเนี่ยใกล้พังแล้วเราอ่ะไม่ถูกใจอะ เราสามารถเปลี่ยนบ้านไปบ้านอื่นๆได้เพื่อทำเป็นแบบ shelter ที่กำบังของเราเองนะเรามาดู phase กลางคืนกันบ้างดีกว่านะครับผมก็อย่างว่านะเกมนี้มันแบ่งเป็น2 phase แล้วก็เรามีตัวละครกัน2คนนั่นเองนะฮะ ตอนนี้ผมให้ตัวลีโอนั้นน่ะ คอยทำ barricade เพิ่มนะคราวนี้ผมมาใช้ลุงอีกคนหนึ่ง นี่เห็นไหมบ้านไหนที่สามารถมี barricade ได้ มันจะมีขึ้นไว้นี่เห็นไหมมี workbench ด้วยมีเตียงผมว่าโอเคนะตรงเนี้ย รีมูฟได้ไหม remove last เอาแค่นี้พอ ลุงไปลุยหน่อยปะ อันนี้อาจจะเป็นฮอชอฮาชอฮอชอฮาชออาจจะไว้หาของเอาลองไปดูที่นี่ก่อนแล้วกันเนาะ เอา นี่แหละปะ นี่เรียกว่าตอนนี้ก็เป็นเฟสนะครับผมเราสามารถใช้ตัวละครสลับกันไปได้นั่นเองนะฮะตรงนี้นะเราสามารถใช้ตัวหนึ่งไปพักผ่อนหรือไปนอนไปอะไรได้เพื่อเติมพลังนั่นเองหรือไปกินอาหารนะเรียกว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่แบบ คุณต้องใช้การคิดหลายๆอย่างเลย ว่าคุณจะทำไงให้ตัวละครอยู่รอด คำว่าตัวละครของผมหมายถึงทุกตัวละครนะ โอเคไม่มีอะไรครับผมพีคเรียบร้อยโอเคไม่เจออะไรนะ อุ้ยข้างบนมีว่ะ เก็บของกันเก็บของกัน สวยครับ ข้างบนมีหนึ่งตัว ห้องนี้ถูกปิดอยู่แปลว่าเราบังคับไปด้านบนนะตอนนี้นะถูกบังคับ ฟืบ ย่อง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 แล้วคือมันทำดีแม้ว่ามันจะเดินข้างแต่ว่ามันก็สามารถเล่นแบบบนล่างได้อะคือแบบ เขาเรียกว่าไงอะ แนวลึกอะประมาณนั้นอะ นี่คือบ้านที่เราสามารถ ยึดครองได้นะเป็น shelter เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเจ๊เจ๊เจ๊ แล้วก็มันจะมีตัวระบบเรื่องเสียงกันด้วยนะครับผมเสียงตรงนี้แบบว่าถ้าเราทำเสียงดังมากไปอ่ะเอ้ยซอมบี้มันก็จะเห็นเราได้นะตรงนี้นะ อะไร เอาไป ดูจากการ stealth กีนี้นะดูเหมือนว่า คือถ้ามอนมันไม่หยุดนิ่งนิ่งอ่ะเราก็ไม่สามารถ stealth ได้นั่นเองนะกินได้แหผมพยายามกด E ยิกๆเลยไม่ได้เหมือนว่ามันต้องรอให้มันแบบหยุดนิ่งก่อนอ่ะมันถึงจะสามารถทำอะไรได้นะ เห็นไหมเห็นไหม เฮ้ยเสียงเหมือนมีนะ นี่ไงมีจริงด้วยโหโคตรมืดเลย หันไปหันไปหันไป หันไปหันไปหันไป เฮ้ย เอาหันอะไรตรงนู้นแล้วอีลุง บวกยังอีกยังไม่ตาย อยากจะบอกว่าการตีนะทุกท่านนะมันขึ้นอยู่กับตัว เขาเรียกว่าตัวทิศทางที่เราหันไปนะถ้าเราคลิกซ้ายมันก็หันซ้ายแล้วก็ตีนะกี้ผมจะ ไปกดตัวหันหลัง A เดี๋ยวจะตีบ้าเอ้ย ก็เรียกว่าระบบก็โอเคระดับหนึ่งเลยครับผมสำหรับการเล่นเกมนี้นะเรียกว่า คุณห้ามพลาดเลยคุณต้องแบบ ไม่สามารถใจร้อนได้นะเล่นเกมเนี้ยเอางี้ดีกว่า เนี่ยคุณต้องค่อยๆใครที่เป็นแบบสายใจร้อนเงี้ยโอ้โหระวังด้วยนะตรงนี้นะ นี่เราสามารถปิดได้เพื่อความปลอดภัยฮะ สำรวจ เฮ้ยปืนว่ะ Broken Pistol ผมว่าได้ต้องเคลียร์บ้านว่ะ ด่านฟ้าก่อนแล้วกันด่านฟ้าก่อน จุมีไหมมีไหม มีไหมมีไหม มันต้องมีดิวะ โอเคไม่มีเว้ย มีของอีก จังฟูด เฮ้ยเชื่อ ไม่มีของ โอเคแปลว่าบ้านหลังนี้ไม่มีอะไรละ คราวนี้ก็ไปดูเอ้ยเดี๋ยวลุงใจเย็น อันนี้น่าจะเป็นคนที่ตายไปแล้วเฉยๆนะไม่มีอะไรนะ โอ้ย เออ อีกที On dead clear you are now able to move ตอนนี้ผมเคลียร์เรียบร้อยหมดแล้ว ผมสามารถย้ายมาอยู่ที่นี่ได้แล้ว โอ้ยมีของนี้ด้วยมีเม็ดกาแฟด้วย The best เลยครับ สวย โหของเพียบ นี่คือเคลียร์ทุกอย่างแล้วนะตอนนี้นะ ก็เท่ากับว่าเรามาสิงสถิตอยู่ที่นี่ได้แล้วไป จบเฟสจบเฟสยังไงเราก็ต้องย้ายมานี้อยู่แล้ว ของทั้งหมดก็จะเป็นของเรา Daytime ไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิด มันย้ายยังไงอ่ะ เดี๋ยวนะ Hey dash key Move shelter move ไปเลยครับ ที่ move เพราะว่าของมันดีกว่านะตรงนี้นะ หมายถึงว่าเอ้ยมันมี bench ด้วยนี่เห็นไหมนี่มี workstation ด้วยโอเค อันเดแท็กเรามีอยู่ barricade อยู่4อัน และนี่คือ workbench ของเรานั่นเองนะเกมนี้สามารถ craft ของได้นั่นเองนะ เรียกว่าทำให้คุณไม่เบื่อเลยคุณจำเป็นที่ต้องหาทรัพยากรมาให้ได้ เนี่ยทรัพยากรมาแล้วก็มา craft นั่นเอง weapon bench ผมว่าอันนี้จำเป็นว่ะ ลุง craft ไปเลย แล้วคราวนี้ลีโอหิว แล้วก็ง่วง ผมให้นอน ไป อันนี้คือ confirm phase ไปนะตรงนี้นะนี่ เรียกว่าในแต่ละวันแต่ละคืนน่ะในหนึ่ง turn เนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องคิดให้ดีว่าเอ้ยเราจะใช้ตัว Survivor ของเราอะทำอะไรบ้างนั่นเองนะตรงนี้นะ use ไปเราไปเล่นกันต่อ ลุง อุ้ยขาดน็อต5ว่ะเราต้องสร้างนี้ด้วย แล้วไอ้ workbench 2เลยเหรอ เตียง lockpick ผมว่าต้องใช้ว่ะ เพิ่มกัน ไปเรียว workbench 2อยู่ไหนว่า นี่ปะ ไม่ใช่ เอ้ยข้างบนข้างบนอยู่ข้างบนข้างบน อ๋อมันกันไว้หมดเลยนี่ Weapon Bench นี่เราอุ้ยมีปากฉลามว่ะ damage 2 damage 3ตอนนี้เรายังทำอะไรไม่ได้นะเรามีแค่ปากฉลามนี่เองก็ถือว่าโอเคนะ อ๋อ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน เรา ไปสำรวจโลกหาของกันก่อนดีกว่า1 turn มาไปไหนดีครับ Griffith Sun Hardware ที่เนี่ยไม่น่าจะมีของนะผมว่าตรงเนี้ยน่าจะโอเคแต่ว่า เยอะๆคู่เลยวะอ่ะไป ไม้เบสบอลแล้วกันเอาขอเป้งๆหน่อย มาเป้งๆสักหน่อยสิ Griffith and Son Hardware วันศุกร์ โอ้ย เฮ้ยโหไปอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ โอ้ย โอ้ย เออเออ เออ ได้อยู่ได้อยู่นะเนี่ยได้อยู่ได้อยู่ อ๋อโอเคโอเค พีค หูยเพียบเลยขอโทษ กูขอโทษไอ้เชี่ยกูขอโทษ โอ้โหติด โอ้โหเพียบเลย โอ้ยอย่ามายื้อกูไป เอาเฮ้ยเอายอม เออเออ เออ เอา ไอ้เชี่ย และนี่ก็คือวิธีการสาธิตในการตายนะนี่นะนี่คือการตายนะครับผม ผมไม่ได้พลาดแต่อย่างใดแต่มันคือ ทำให้รู้ว่าการตายเป็นยังไงนั่นเองนะเกมนี้เมื่อเราตายนะเราจะเสียตัวละครนั้นไปอย่างถาวรเลยนะครับตรงนี้นะ เท่ากับว่าลุงอ่ะจะต้องอยู่คนเดียว ลุงโศกเศร้าลุง ทั้งหิวทั้งง่วงนอน ไม่นะไอหลานรัก นี่คือตัวอย่างนะของการตายนะตอนนี้คุณ เราจะไม่ได้อยู่คนเดียวตลอดไปนะตรงนี้นะบอกไว้ก่อนนะสมมุติว่าถ้าเราไปเจอ ผู้รอดชีวิตคนอื่นๆเนี่ยเราก็สามารถอันนี้ได้ เขาเรียกว่าไง คุณก็สามารถ เอาเขามาเป็นพวกเราได้นั่นเองนะเท่ากับว่าเกมเนี้ยคุณสามารถหาผู้รอดชีวิตมาคอยเสริมทัพได้เรื่อยได้หลายๆคนเลย ถ้าเราพลาดไปแล้ว ถ้าเราทำใครตายไปเท่ากับว่าคนนั้นเนี่ยมันจะเสียไปอย่างถาวรเลยเพราะงั้นเนี่ยเวลาเล่นเกมเนี่ย คือคุณต้องระวังให้ดีคุณจะ sneak peek คุณจะอะไรเงี้ย คุณต้องคิดให้มากขึ้น ก็เรียกว่าเกมนี้มันไม่ใช่เป็นเกมที่แบบ action ไล่ตีมอนอย่างเดียวเนี้ยไม่ใช่นะ ตอนนี้เห็นไหมมันจะมี status บอกด้วยเห็นไหมทุกท่านไหมมันจะมี status ด้านล่างบอกว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างทั้งหิวทั้งกลุ้มใจเพราะว่ามีตัวละครตายบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งเกมที่ผมว่าน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับใครที่อยากลองเล่นเกมนี้สามารถไปซื้อได้ใน Steam ได้เลยนะครับผมราคาประมาณ400กว่าบาทนะแต่ว่าถ้ายังไม่อยากซื้อตอนราคาเต็มสามารถรอเกมตอนลดได้นั่นเองนะเพราะผมเรียกว่าเกมเนี้ยเอ้ยคิดอยู่ว่าเอ้ยเดี๋ยวผมจะรอลดราคาจะซื้อมาแล้วกันเพราะตอนนี้ไม่รีบเท่าไหร่แต่ว่าเกมมันน่าสนใจแล้วก็ใครอยาก ลองดูเกมเนี่ยก็สามารถไปดูกับพี่เอก Hard Rocker ได้ครับผมเห็นเขาเล่นมาอยู่3 part แล้วนะผมเห็นจริงๆนะไอเกมเนี่ยผมเห็นมานานแล้วน่าสนใจแต่ว่าไม่ได้ทำคลิปสักทีลืม จนพี่เอกมาเล่นนะตรงนี้ก็เลยเฮ้ยโอเคว่ะเอา มาทำพอดีเลยโอเคผมก็แล้วเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผมว่าจะเป็นคลิปเกมอะไรนั่นเองนะ demo เกมหรือตัวอย่างเกมแนะนำยังไงก็สามารถมาลองแวะชมแวะดูกันได้นะครับผมอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจนะทุกท่านนะโอเคครับผมไปก่อนแล้วจ้า bye